โรงเรียนท่าก๊อพลับพลาพิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลครับ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สองร้อยสิบเจ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดรวม ยี่สิบสาม คนครับ การดำเนินงานกิจกรรมบริษัทสร้างการดีประกอบด้วย การแต่งตั้งบุคลากรรับผิดชอบ การจัดทำแผนดำเนินการประชาสัมพันธ์ การรับสมัครนักเรียนที่ประสงค์จะดำเนินกิจกรรม การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการให้แก่นักเรียน การดำเนินกิจกรรมตามขั้นตอนบริษัทสร้างการดี ตามแบบสกศูนย์หนึ่งถึงสิบสาม ผลการดำเนินงานที่สอดคล้องกับคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต การผลิตประกอบด้วย การเลือกสินค้า การคิดค้นและพัฒนา การออกแบบผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ และตราสัญลักษณ์ การจำหน่ายและการประชาสัมพันธ์ ประกอบด้วย การสำรวจแหล่งจำหน่าย การประชาสัมพันธ์ การกำหนดราคา การจำหน่าย และบริการหลังการขาย การขยายผลทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา การขยายผลระดับจังหวัด ภูมิภาค ประเทศ การนำเสนอประกอบด้วย การนำเสนอตามลำดับขั้นตอน มีเอกสารหลักฐานประกอบ ความแปลกใหม่ของผลิตภัณฑ์ และตอบข้อซักถามได้ตรงประเด็น และความน่าสนใจในการนำเสนอ แนวทางการแบ่งปันผลกำไรจากการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี แนวทางในการต่อยอดและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ยั่งยืน พาทุกท่านมาเยี่ยมชมอีกหนึ่งสถานที่ที่ภาคภูมิใจนำเสนอ นั่นก็คือต้นก๊อคาเฟ่ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของโรงเรียนท่าก๊อพลับพลาพิทยาครับ ที่แห่งนี้ไม่เพียงแต่ใช้ต้อนรับหรือเป็นจุดถ่ายภาพของแขกผู้มาเยือนแต่เพียงเท่านั้นนะครับ ท่านผู้อำนวยการศิริรัตน์บอกกับเราว่าตั้งใจให้ต้นก๊อคาเฟ่เป็น Active Learning Area พื้นที่สำหรับการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรมโดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน ซึ่งก็เป็นไปตามความมุ่งหมายครับ เพราะในวันนี้ต้นก๊อคาเฟ่เป็นทั้งแหล่งเรียนรู้ทักษะอาชีพ การทำเครื่องดื่มแสนอร่อย ที่อยู่ด้านหน้าของทุกท่านนั่นแหละครับ เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้การเป็นผู้ประกอบการอย่างมีคุณธรรมของนักเรียนในกิจกรรมบริษัทสร้างการดี หนึ่งห้องเรียน หนึ่งร้านค้า หนึ่งอาชีพ หรือตลาดนัดท่าก๊อพอเพียง นอกจากนี้ยังเป็นจุดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของฝากของที่ระลึก ฝีมือนักเรียนจากโครงการส่งเสริมและพัฒนาศิลปะสู่อาชีพ แก้วลวดลายสะดุดตาที่นักเรียนถืออยู่ในมือ ก็ฝีมือการเพ้นท์ของนักเรียนครับ กระถางดินเผาที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น สวยงามไม่แพ้ไม้ประดับตรงนี้ ก็ฝีมือการปั้นของนักเรียน แม้แต่กระเป๋าที่ครูหิ้ว ถุงกาแฟที่ครูถือ รวมทั้งพวงกุญแจน่ารักน่ารักตรงนี้ ก็สกรีนด้วยตัวการ์ตูนมัสคอต ฝีมือการออกแบบของนักเรียน เรียกได้ว่าต้นก๊อคาเฟ่เป็นแลนด์มาร์คที่มีชีวิตเลยจริงๆล่ะครับ จากข้อมูลที่นำเสนอจะพบว่าการบริหารสถานศึกษาของผู้อำนวยการศิริรัตน์เขื่อนข่าย เป็นไปอย่างมีทิศทางตามหลักการแบบแผนของทางราชการ ตลอดจนมีความก้าวหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับ โดยเห็นความแตกต่างทั้งการเปลี่ยนแปลงในด้านการพัฒนาอาคารสถานที่ การจัดการเรียนการสอน การบริหารจัดการด้านบุคลากรที่มุ่งความมีคุณภาพและประสิทธิภาพของบุคลากร ให้ร่วมกันพัฒนาการจัดการเรียนการสอน เป็นท่าก๊อโฉมใหม่ท่าก๊อ สี่จุดศูนย์ สถานศึกษาคุณภาพที่จะขับเคลื่อนและพัฒนาการศึกษาให้ถึงพร้อมด้วยมาตรฐาน บรรลุเป้าหมายสำคัญ ก็คือการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง เป็นคนดี สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ